ห้าสามทับหกสองของ
ส่วนนคร นครราชสีมาด้วยนะ
อ่า
เรามีทั้งหมด สามหรือสี่หมายนี่ประมาณนี้แหละนะ
ของของกองสองเนี่ยมีสี่หมาย
นะ
แล้วก็มีหมายกองหนึ่งแต่ว่าอ่าเนี่ยหมายที่พี่เอามาเนี่ยมีสี่หมาย สองห้าสองสองห้าสามทับหกสองของศาลโคราช แล้วก็สองสามสองสองสามสามศาลจังหวัดนนท์ นะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปว่ากัน
เนี่ย ใช่หมดเลยนะเรา
ก็เดี๋ยวไปที่กองปราบกับพี่
ถ่ายภาพนิ่งยังภาพนิ่ง
อืมของอ่าสภ.เมืองกระบี่
อ่านะพี่พี่บัตรประชาชนตรงกัน
ก็อันนี้พวกผมมา
เนี่ยตรงกับบัตรประชาชน
จับตามหมายส่วนรายละเอียดคดีพี่ก็ไปว่ากันเอง
นะ
เนาะ
เนาะผมเป็นสารวัตรที่กองการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคนะ นี่ชื่อพี่นางสาวปณิตายืนยัน
ตรง
บัตรประชาชนตรง
ก็
นะตรงกันครอบครองเงินนะ โอเคนะ
พี่ขออนุญาตกดตังค์ให้ลูกได้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพา
ได้ได้เดี๋ยวจะไปจะไปตรวจเดี๋ยวพาไปห้องเดี๋ยวพาไปห้องก่อน
เดี๋ยวพาไปห้องไป
อ่าอันนี้
ห้องก่อน
ไป
โอเคนะโอเคนะ
ไปห้องกัน ไปค่ะ
ห้องกันก่อน
ลาดพร้าวก็ได้เดี๋ยว กองปราบลาดพร้าวใช่ไหม ใช่ใช่ กองปราบลาดพร้าวนะ ติดกับโลตัสลาดพร้าวอ่ะตรง ติดกับโลตัสลาดพร้าว ไอ้นั่นเก่า แดงเนรมิตเก่าเออติดกัน รู้จักใช่ไหมรู้จักไหม
รอคนนี้เป็นหลักนะ
นะนะ
ฮะเนี่ยกับมันไปแล้ว
เองเองเองไม่ต้องเองไม่ต้องลงไปว่า
อะไรไม่จะรู้นี่ว่าทางมันมีไม่อะไรอ่ะ
เออผู้ชาย
รถขึ้นมา
รถอยู่ไหน
นู่นครับ
อ๋อถึงรถ ใครไปถึงรถ
โทรให้
ไปในรถรถรถนอน
เนี่ย
อืม ก็หมายพี่หมายองค์สอง อืม
นั่งกับพี่คนละฝั่งเพีย เพียนะฝั่ง